สวัสดีค่ะ Coachชุมชนสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานธรณีโคราชค่ะ อุทยานธรณีจีโอพาร์คของโคราชนะคะ ที่นี่คือเดิ่นเกลือค่ะตำบลพันดุงอำเภอขามทะเลสอค่ะ ฟ้าฝนช่วงนี้นะคะ อยู่ในฤดูฝนค่ะ ถ้าเป็น ฤดูแล้งนะคะ หรือแดดแรงมากๆนี้ตรงนี้แหละค่ะ ทางโคราชบ้านเราเรียกว่าขี้กระทา ขี้กระทาในที่นี้นะคะ จากทรายตรงนี้จะขึ้นเป็นสีขาวหรือขี้เกลือนั่นแหละค่ะ ที่บ้านพันดุงตำบลพันดุงนะคะหนึ่งในธรณีโคราชจีโอพาร์คของเรานะคะ เราจะนำขี้กระทาตรงนี้นะคะ ใช้นะคะ ใช้อุปกรณ์ในการขูดออกมานะคะ เราสมัยเด็กๆ เราจะใช้ขอบถังหรืออะไรก็ได้ที่คมๆนี่คุณกำนันเลยนะคะ คุณกำนันมานะหิงสันเทียของตำบลพันดุง คุณกำนันขูดให้ดูนี่คือคือขูดขี้กระทาใช่ไหมคะคุณกำนัน
ใช่ครับขูดขี้กระถา
เสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
พอขูดเสร็จแล้วก็โรมเขาก็โรมมันโรมมัน
รวมกันไว้ตรงนี้
โรมมันโรมเป็นกอง
ค่ะ รวมเป็นกองแล้วไปไหนต่อคะ
โรมเป็นกองแล้วก็นำนำเอาไปใส่ราง
ค่ะพอรวมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำไปใส่ราง เราไปดูที่รางต่อเลยค่ะ นี่เรียกว่ามรดกภูมิปัญญาของเราทำมาเนิ่นนานแล้วนะคะ
จะใช้ไม้ไผ่เรียง
ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นต้นตาลนะคะทำเป็นรางเลยค่ะ
อืม
ขี้กระทาที่ได้มานี้นะคะ นี่คือชั้นกรองของบรรพชนของเราโดยใช้ไม้ไผ่ใช่ไหมคุณกำนัน
อ่า ใช่ใช้ไม้ไผ่เรียงเป็นเป็นลูกระนาดนี่
ไม้ไผ่เรียงก่อนค่ะ เป็นลูกระนาดหลังจากนั้น
อ่าเป็นลูกระนาด
ก็จะเป็น
ทีนี้ ไอ้ตัวนี้ก่อนนางเสร็จแล้ว
อ่าอันนี้ค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นหญ้าคาปู
อันนี้ ยาคาปู แล้วก็เอาเกล็บโรย
เอาแกลบโรยนะคะ
โรยให้ทั่วเลย
ค่ะแกลบโรยให้ถ้วย
แล้วก็เอาดินทรายหยาบ
แล้วก็ทรายหยาบนะคะ
ทรายหยาบ
ทรายหยาบโรยหลังจากนั้นก็เป็น
ก็จบกระบวนการ
ขี้กระทา
ขี้กระทาทีนี้
ขี้กระทา หลังจากนั้นก็เอาน้ำ
เอาน้ำ
เอาน้ำที่อยู่ในบ่อของเราค่ะ
น้ำจาก อ่า อ่า
น้ำนะคะที่อยู่เป็นน้ำที่เป็นน้ำจืดนี่แหละค่ะ แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ดินเค็มของเราตรงนี้นะคะ
มันก็จะลงไปท่อนั่นกัน
ใช่ไหมคะพอเอาน้ำมาลงในรางกรองตรงนี้ใช่ไหมคะ
แล้วมันก็
ก็จะไหลลงมานะคะซึ่ง
น้ำเค็มไอ้ของที่เราได้เตรียมต้มมันจะอยู่ไหลลงไปนี้
อ่า ค่ะเป็นท่อน้ำตรงนั้นเห็นสีขาวๆตรงนั้นเป็นท่อน้ำไหลลงมา
อ่า มันจะ
แล้วเราก็ไปใส่
ก็ นำมาใส่เตาตรงนี้
หม้อต้มเตาต้มตรงนี้ค่ะค่ะ
อ่ามัน
ต้มกี่นาทีคะต้มกี่นาที คุณกำนันบอกว่าเราต้มตรงนี้ประมาณสี่สิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งเราได้อะไรคะ
ได้เกลี่ยมาเลย
ได้เกลือมาเลย พอต้มเกลือเสร็จแล้วใต้หม้อเกลือจะเห็นอันนี้เรียกว่าแก่นเกลือหรือว่า
แก่นเกลือ นี่ แก่นเกลือ
แผ่นเกลือ
ที่เราจะแผ่นเกลือ
นะคะเหมือนเราหุงข้าวใช่ไหมคะกระทะใหญ่ๆมันจะมีข้าวตังเกลือก็มีแก่นเกลือแก่นเกลืออันนี้เรียกว่า
ใช่มีข้าวดัง อ่า มันมีข้าวตังอ่า เกลือก็มีข้าวตังมีข้าวตังใช่ของมีค่า
ของมีค่าของมีค่าเป็นทรัพย์เลยนะคะ เป็นอัญมณีเราสามารถทำความงามได้อีกหลากหลายเลยค่ะ
ใช่ เออ
ในการดูแลรักษาและก็บำบัดค่ะสำหรับนี้นะคะ
เออ
เราเป็นลูกอีสานหลานย่าโมนี่แหละค่ะนะคะ ดินโคราชจะเค็มใบนี้คือใบอะไรคะคุณกำนัน
ใบต้นชีกระทาภาษาบ้านเอง
ภาษาบ้านเองคือใบต้นขี่กระทา
คือใบต้นชีกระทา
ทำไมถึงเรียกขี่กระทาเพราะมันเกิดก็ขี่กระทา
เพราะว่ามันเกิดจากขี้กระทา
นั่นแหละเราถึงเรียกว่า
มันอยู่มันชอบอยู่กับดินเค็ม
กินได้ด้วยเราไปจิ้มน้ำพริกกินให้ดูหน่อยค่ะ
กินได้ด้วย
กินเลยค่ะกำนันกินเลยค่ะ
กิน
อันนี้เลย
กินยอดได้
มันก็จะ มีเฟื่อนเฟื่อนขมขมๆแล้วก็เค็ม
กินยอดได้ อืม
นะคะ ความเฟื่อนความขมคือยา
พอดี
ความเค็มคือการรักษา เราเอาไปทำอะไรต่อได้คะ
ใช่ เอาเอาไปทำชา
เอาไปทำชาเห็นไหมคะ
อ่าเอาไปทำชา
ชาขี้กระทาค่ะ
ชาที่กระทา
ท่านอาจจะเคยดื่ม กาแฟขี้ชะมดท่านต้องมาที่นี่เลยค่ะซดชาขี้กระทาค่ะ
เนี่ยเอาชาเนี่ยอืมนี่ นั่น อันนี้ อันนี้เป็น
เป็นคน
กำลัง
เออหลิว
โอเค
ขยับไป
จำท่าเทแล้ว
หอมมากเลยค่ะ
หอม
มันหอมเป็นอัตลักษณ์แน่นอนที่สุดนี่เรียกว่าชาขี้กระทา
หรือก็โชว์โชว์ใช่เลย
ว้าว
หอมไหมคะ
มันหอมละมุนระหว่างระหว่างใบหม่อน
อืมหอมค่ะ
เห็นไหมมันเหมือนใบหม่อน แล้วมันมีความเฝื่อนนิดๆ
หอมมากอ่า
เราเห็นได้เรารู้ได้มันมันเหมือนใบหม่อน แล้วมันมีความเฝื่อนเหมือนใบบัว
ใช่
เหมือนกลีบบัว
อืม อืม
มันผสมกันค่ะ
เออ
ครับผม
มันผสมกันด้วยขนลุกเลยอ่ะ
อืม
ว้า
ครั้งแรกในการดื่ม
ว
เชียร์ นี่แหละค่ะเชียร์
เชียร์
อาชนแก้ว นี่เลยค่ะจากใบนี้เลยมันมีดอกเป็นสีม่วง
เชียร์
ใช่
แต่
ดอกมัน
ค่ะใช่
ดอกมันโรยไปแล้ว
ใช่
ดอกมันโรยไปแล้ว
นะคะ เรา
หอมอ่ะ
ถึงหน้า
สามารถเอานำดอกดอกก็กินได้ใบกินได้
น้องหลิว น้องเออน้องหลิวต้องเอา
ดอกกินได้ไป
แล้วก้านนี้ที่มหัศจรรย์ของเรา
นี่แหละ
ก็
คือ
ค่ะ
คือเอาไปลอยเอาไป
มหัศจรรย์ของเราคือ
เอาไปวัดความเค็ม
เอาไปวัดความเค็มของน้ำ
เอาเอาก้านแห้งหรือก้านสด
เอาการสด
นั่นแหละค่ะ นี่คือก้านแห้งนะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าใจนะคะ
นี่คือการสด
ก้านแห้งใส่อะไรไปมันก็ลอยเพราะว่ามันแห้ง
แ
เพ
ใช่ค่ะ
ต่อันนี้เป็น
ราะฉะนั้นตรงนี้คือก้านสด
ก้านสด
ค่ะ
ถ้าเราใส่ลงไปน้ำเกลือ ถ้าก้านมันจมคือ
น้ำ
เกลือ
ไม่
จืด
เกลือยังไม่เค็ม
ไม่เค็มจ้ะยังต้มไม่
เนี่ยยังไม่เค็ม
เราจะรู้เราจะเก็บเกลือได้ก็เมื่อก้านมัน
ได้
นั่นลอย
ลอ
ลอย นี่คือมรดกภูมิปัญญาไทยของ
ย
อ่า
เราที่นี่ที่ไหน
พันดว
พันดุง
ง
ขามทะเลสอ
ทะเลสอโค
ต้อง
โคราชจี
ราช
โคราช
โคราช
โอพาร์ค
โคราชจีโอพาร์ค
โคราชจีโอพาร์ค
พลาดไม่ได้ต้องมาที่นี่ ทั้งให้ความรู้ คู่ความสุขดูแลสุขภาพรักษาด้วย
เติมความสุข ด้วยสุขภาพ การด้วย
ด้วย
เกลือ
เกลือ
เกลือพัน
พันดุ
ดุง
ง